คนดูดิสัญลักษณ์เหมือนกันเลยนะเนี่ย แต่อันนี้เป็นกลับเป็นสีแดง และมีตัวเลขด้วยนะ
มีดูพื้นนี่ครับ
แล้วแต่ความเชื่อนะทุกคนพวกเลขพวกนี้
ตรงพื้น
ตรงพื้นก็มีเหมือนกันนะ นี่เจอไหมทุกคน ผมว่ามันมีอะไรเนี่ยทุกคน เราต้องจัดการมันนะต้นไม้
ครับ โอ้โห อันนี้มันน่าจะหิวน่าดูเลยนะครับ
เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะทุกคน ทุกคนครับ วันนี้ผมก็มากับน้องต้นไม้นะ
ใช่ครับ
คือวันนี้ผมอะ ชวนพี่แฝดแล้วนะ แต่พี่แฝดไม่ว่าง น้องต้นไม้ก็เห็นผมออกมาจากบ้านก็เลยขอมาด้วยนะ
ใช่
ผมก็บอกว่าไม่ต้องมา น้องบอกน้องอยากมานะ วันนี้ผมอะได้ยิน ชาวบ้านเขาพูดกันว่าตอนเนี้ยนะ มันมี เสือสมิงนะเข้ามาหลบกบดานในวัดร้างแห่งนี้ ตอนนี้ผมมาถึงวัดร้างแล้วนะ มา ที่กุฏิเก่าๆของวัดร้างละ ผมก็พยายามหาดูรอบกุฏิที่ผมอยู่แล้วนะ ตอนนี้ผมก็ไม่เจอ เดี๋ยวผมเปิดคลิปเสร็จเนี่ย ผมจะไปดูรอบกุฏิหลายกุฏิที่อยู่รอบๆวัดร้างนี้นะ ก็ผมก็เคยได้ยินมานะว่าวัดร้างแห่งนี้อ่ะมันมีอะไรแปลกๆเข้ามาเยอะมาก
ใช่ครับ
วันนี้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับ คือ ทำไมน้องต้นไม้ไม่ใส่เสื้อแขนยาว คือน้องชอบกันใส่เสื้อแบบนี้นะ น้องมาแบบแบบเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวไม่สะดวกนะ เราก็ไม่ว่าน้องนะ เป็น ความชอบของน้อง ก็ฝากพี่ๆทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผม และดูคลิปผมก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะ
ครับ
เพื่อ support ผมไปอีกหนึ่งช่องทางนะ และจะทำคลิปต่อๆไปให้พวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะ ไปทุกคน ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปตามดูแต่ละกุฏิดูว่ามันจะหลบอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะ ไปทุกคน
นะครับ
ไปทุกคน เดี๋ยวผมจะขอลองไปดู ไอ้ตรงข้างล่างนู้นดูก่อนนะ
ตรงนี้ตรงนี้ครับมันมีกุฏิอยู่นะครับ
นั่นนะทุกคน มีกุฏิร้างอยู่กุฏิหนึ่งนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
พี่ได้เอามีดอาคมมาไหมครับ
มาเอามาเอามา
เราต้องเตรียมอาวุธมาทุกครั้งก่อนเข้าป่าครับ
ใช่นะทุกคน เฮ้ย ทำไมมัน ต้นไม้มันล้มมาแบบเนี้ยขวางทาง หรือ
ใช่ครับ หรือว่า
มันจะมี
หรือว่าเป็นคน
พวกมัน
ที่มาทำ
หรือเปล่าที่ หลบอันเนี้ยทำที่หลบของพวกมันไม่ให้ใครรู้ว่าพวกมันอยู่ที่นี่หรือเปล่านะ
เข้าไปดูกันครับ
ไป
ผมว่าเป็นนกเลยนะครับ
ใช่ทุกคนดูดิเหมือนมัน บังไว้ไม่ให้ใครเข้ามาที่ของมันหรือเปล่านะ
ระวังด้วยนะครับ
เฮ้ย ต้นไม้ เจออะไรไหม
ยังไม่ได้เข้าไปเลยครับ
เนี่ย ข้างในนั่นน่ะ
อืม
หน้าเนี่ยเหมือนมีใครมาเขียนอะไรไว้นะทุกคนเจอไหม
ถ้าถ้า
สัญลักษณ์แปลกๆนะ
ถ้ามีอย่างนี้แสดงว่าน่าจะไม่มีอะไรเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้หรือเปล่า
ใช่ เหมือนเขา
พวก พวกพวกผีน่าจะเข้ามาอยู่ตรงนี้ไม่ได้หรือว่า หรือว่าอยู่ข้างในเขากักขังไว้ครับ
อันนี้ก็ไม่รู้นะอันนี้ก็น่าคิดอยู่นะว่าที่เขาทำไว้แบบเนี้ย มันอาจจะเป็นกักขังอะไรไว้หรือเปล่า
ใช่ครับ
ไม่ให้อะไรที่มันอยู่ข้างในเนี่ยออกไปได้นะ
นี่ นี่ครับ นี่ตรงนี้ก็มี
เฮ้ย ทุกคนตรงพื้นก็มีนะ
นี่นี่อะไรครับ
มีหลายจุดเลยที่เขาเขียนไว้เลย ทำไมเราออกจากที่นี่ดีกว่า
ไปครับ
เหมือนจะไม่ปลอดภัยนะ คนมี สัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้นะตรงพื้นน่ะเหมือนกับ ข้างหน้าทางเข้านี่เลย
ใช่ครับ เดี๋ยวเรา จะไปดูอีกกุฏิหนึ่งนะครับ
ได้ได้เดี๋ยวเราไปดูกุฏิข้างล่างดูนะไปตรงต้นไม้ เดี๋ยวพี่ไปทางนี้ดีกว่าตรงต้นไม้พี่
ตอนนี้ เราก็ ไม่ได้เดินตรงที่มันเป็นทางเดินลงไปทางกุฏินะครับเราเดินมาทางเราจะเดินลงอ้อมไปนะครับ
ได้หรอเผื่อมันอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ เราก็ต้องพยายามเดินให้เงียบที่สุดนะครับ
ก็ ฝากให้ ฝากพี่ๆทุกคนให้กำลังใจผมกับน้องต้นไม้ด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ เหมือนที่ผมได้ยินมาก็คือชาวบ้านอ่ะ เขาไม่กล้าเข้ามาหาพวกของป่านะตอนนี้ ที่จะต้องผ่านวัดร้างเนี่ย
ใช่ครับ
เพราะเขาก็กลัวพวกสมิงจะจับกินพวกเขาไปนะ ชาวบ้านที่เดินหาผักของป่าตอนนี้ก็หวาดกลัวไปหมดละก็เลย ไปบอกให้ผมไปเล่าให้ผมฟังนะว่าตอนนี้ สมิงกำลัง มาหลบอยู่ที่นี่มาอาศัยอยู่ที่นี่นะ ต้นไม้เหมือนพี่ได้ยินสิ
ได้ยินเสียงไหมครับ
พี่ได้ยินพี่ได้ยิน และอีกอย่างเหมือนพี่ได้ยินเสียงใครวิ่งก็ไม่รู้รอบๆพี่เนี่ย รกมากเลยฮะ คือวันนี้ก็เป็นวัน เสาร์อาทิตย์นะที่น้องต้นไม้ ได้หยุดเรียนก็เลยอยากจะขอมาด้วย จริงๆน้องอ่ะ ก็มี งานการบ้านให้ทำนะแต่น้องเลือกที่จะมาที่นี่ก่อน ผมก็บอกว่าให้ทำการบ้าน ไปก่อนนะน้องก็บอกอยากจะขอมาช่วยผมนะ ผมก็ ไม่บังคับน้องนะ น้องคือการบ้านน้องน้องบอกว่าน้องทำแค่ ไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้วนะ มีแค่สิบข้อ เสียงมอเตอร์คอร์สขึ้นเขานะทุกคนเขาอีกลูกหนึ่งนะตอนนี้
เสียงมันก้องมานะครับ เสียงมันดังมาก เสียงใครครับ
ไม่รู้อะน้องต้นไม้เดี๋ยวเราลงไปดูกุฏิข้างล่างก่อนดีกว่า เฮ้ย อ่ะ น้องต้นไม้
เราเดินมาถึงแล้วครับ
นี่กุฏิที่ เมื่อก่อนผมเคยเจอ ในคลิปพี่แฝดนะ
มีสัญลักษณ์อันนั้นอีกนะครับ
เฮ้ย ทุกคนสัญลักษณ์เหมือนกันเลยนะ เข้าไปดูเข้าไปดูน้องต้นไม้ สี่แปดเก้า
นี่
ทุกคนดูดิสัญลักษณ์เหมือนกันเลยนะเนี่ย แต่อันนี้เป็นกลับเป็นสีแดง และมีตัวเลขด้วยนะ
ดู ดูพื้นนี่ครับ
แล้วแต่ความเชื่อนะทุกคนพวกเลขพวกนี้
ตรงพื้น
ตรงพื้นก็มีเหมือนกันนะ นี่เจอไหมทุกคน ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆแน่เลยที่เนี่ย
นี่นี่แล้วมีตัวเลขอะไรบางอย่าง
เมื่อก่อนหน้าต่างตรงนี้ก็มีนะดูดิเดี๋ยวนี้ หลุดออกไปหมดแล้วนะ แล้วก็มีอะไรไม่รู้นะข้างบนเนี่ยห้อยตรงเตงหมดเลยนะ
หรือว่ามีคนมาเอาหน้าต่างลงไปครับดู
หรือจะเป็นพวกโจรเข้ามาเอาของที่นี่พวกมีวิชาอาคมหรือเปล่านะ
หน้าต่างไม่เหลือสักบานแล้ว
หน้าต่างก็ไม่เหลือสักบานเหมือนกันนะทุกคน ไป ผมยังตกใจกับพวกสัญลักษณ์นี่เลยนะ เนี่ยแล้วมีตัวเลขสี่แปดเก้าเนี่ย ไปทุกคนเดี๋ยว เรา เดินขึ้นไปกุฏิข้างบนที่เราเปิดคลิปกันก่อนนะผมจะขอลองขึ้นไปดูข้างบนเพื่อ มันอาจจะอยู่ข้างบนก็ได้นะแต่
เราจะขึ้นไปดูเหมือนกันว่ามีสัญลักษณ์นี้หรือเปล่า
ใช่นะทุกคนสัญลักษณ์ที่เราเห็นน่ะจะมีเหมือนกับที่เราเจอมาหรือเปล่านะไปทุกคนน้องต้นไม้เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน
นะครับ
แต่ตอนนี้ผมยังไม่เจอ สมิงหรอกนะแต่ผมได้ยินเสียงอะไรวิ่งรอบๆช่วงที่ผมเดินมาเนี่ยหลายรอบเลยนะ ผมต้องจัดการ ไอ้นั้นให้ได้นะเสือสมิงให้ได้นะ ก็ เมื่อวันก่อน ผมไปจัดการไอ้ หมอดูชราชั่วนั้นคนหนึ่งอ่ะ ผมจัดการมันไม่ได้นะมีดอาคมแทงมันไม่เข้านะ มันจับผมกดน้ำเลยนะทุกคน แต่ มันกดผมเสร็จมันก็ หนีไปนะมันไม่ได้เอาถึงชีวิตของผม เหมือนมันสั่งสอนผมไว้นะ ไว้ ผมจะกลับมากับพวกพี่แฝดนะ ให้กลับมาจัดการมันมันทำกับผม แบบนี้ ทุกคนดูต้นไม้แต่ละต้นนะ ตอนนี้ ใบมัน แห้งแล้งไปหมดแล้วนะ นี่กุฏิแรกที่ผมเปิดคลิปกันนะ ผมก็มาถึงจุดตรงนี้ละ แต่ผมนี่ อันนี้กุฏินู่นนี่
ครับลองขึ้นมาดูกันครับ
ไปน้องต้นไม้ มีอะไรไหม มีสัญลักษณ์ไหม
ไม่มีนะครับ
ไหน
ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยว มีกุฏินู่นอีกกุฏิหนึ่งนะ ใครมาล็อกอันนี้ไว้วะ มันมีใครมาล็อกไว้ เดี๋ยวต้นไม้
ครับ
พี่ว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกุฏินั้นอีกกุฏิหนึ่งดีกว่า ไป ที่นี่ไม่มีสัญลักษณ์อะไรนะ แต่สองกุฏิแรกที่เราไปเจอมา มีสัญลักษณ์บนผนังและ ตามพื้นอะ เดี๋ยวผมขอไป ต้นไม้ ตามพี่มาเร็ว อย่าห่างจากพี่ ที่นี่มันอันตรายเร็วๆ ออกมา
ผ้าสีเหลืองนะ
ผ้าสีเหลืองของใครวะ อย่าไปจับนะต้นไม้ ดูอย่างเดียวพออย่าไปจับ นี่เหมือนจะไม่มีแล้วนะเหมือนเป็นห้องเก็บของนะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราลงไปรอข้างล่าง ที่แรกที่เราเจอกันดีกว่าเผื่อมันโผล่ออกมานะ ผมจะขอไปตั้งนั่งรอมันอยู่ตรงที่เดิมของผม ที่ผมเจอมันนะ เพราะตอนนี้ผมก็ตามหา หลายกุฏิแล้วนะผมยังไม่เจอเลยไปทุกคนเดี๋ยวเราไปนั่งรอกันที่เดิมกันไปน้องต้นไม้
นะครับ
คนได้ยินเสียงไหมมันเป็นเสียงพวก มอเตอร์คอร์สหรือเอนดูโรนะที่มันขึ้นเขากัน ก็ ผมตอนนี้ก็ รอมาสักพักใหญ่ๆละก็ยังไม่มีวี่แววที่ พวกมัน จะส่งเสียงหรือออกมาเลยนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมต้องเตรียมอาวุธไว้ก่อนนะ น้องต้นไม้เดี๋ยว น้องต้นไม้ถืออันนี้ ถือยันไว้นะเฮ้ย ทุกคนเอาต้นไม้เอามีดไปเอามีดไปก่อน เฮ้ยมันออกมาแล้วนะน้องเจอไหม
ไอ้สมิง
เจอไหมเจอไหม อืม
วันนี้มึงไม่รอดแน่
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปิดกล้องหลังให้ดูนะนี่ทุกคน ลองจัดการมันนะต้นไม้
ครับ ตอนนี้มันน่าจะหิวน่าดูเลยนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ต้นไม้ต้นไม้
เฮ้ย อย่าเข้ามา
ต้นไม้ต้นไม้ ทำไม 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 ลงมาก่อนลงมานี่ก่อน มันเป็นสมิงหรือตัวอะไรวะเนี่ย เหมือนไม่ใช่สมิงเลยนะ
เฮ้ย
ทำไมลงมานี่วิ่งไป เหมือนมันจะ ห่วงที่ตรงนี้ของมันหรือเปล่า หรือ มันเก็บอะไรไว้อยู่ในนี้ไหม เฮ้ยมันเป็นตัวอะไรวะต้นไม้มานี่ต้นไม้ ทำไม ไป เอานี่เอาประทัดจุดมัน จุดใส่มัน
มันจะนี่แล้ว
เฮ้ยมึงจะไปไหนวะ
ไปฝั่งนู้นนะผมไปฝั่งนี้
ดักมันต้นไม้
จุดเลยนะครับ
จุดเลยจุดเลยจุดเข้าไป เฮ้ย มันไม่ได้อยู่ตัวเดียวแน่เลยต้นไม้
โอ้ยไฟแช็กจุดไม่ได้
เอ้า หลบมันนี้ก่อนหลบมันนี้ก่อน เฮ้ยทำไมวะ
ดู
มันเปียกเหรอทุกคน
แก๊สก็ยังมีอยู่นะครับ
มันอยู่ไหนแล้ววะต้นไม้ ตามพี่มา ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไม เนี่ย
มันคือตัวอะไรไม่รู้นะครับ
มัน มันไม่ใช่แบบเสือสมิงเลยนะมันกระชากเสื้อผมเมื่อกี้เนี่ยเกือบขาดเลย
เฮ้ย มันวิ่ง มันอยู่ข้างในนะครับ
ผม ผมว่าไม่ใช่เสือสมิงแน่ มันไม่มีพฤติกรรมแบบสมิงเลยนะ
จู่ๆไฟแช็กก็จุดไม่ได้นะครับ
มึงหิวอะไร เฮ้ยไปไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมึงออกมาดิ ทำไมถือกล้องให้พี่พี่จะเข้าไปจัดการมันละ
นะครับ
เดี๋ยวเข้ามาด้วยนะ เข้ามานะ
มันน่าจะอยู่ข้างในนั่นแหละ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มันมามันมา ต้นไม้หนีออกไปก่อนต้นไม้หนีออกไปก่อน ต้นไม้หนีออกไปต้นไม้ หนีออกไปก่อนไปไปก่อนเดี๋ยวพี่จัดการเอง แทงก่อน ต้นไม้เนี่ย โอ้ไปต้นไม้ ต้นไม้อยู่ไหน ต้นไม้ ผมว่ามันสมิงอะไรไม่รู้นะไป ดูร้ายมากเลย ต้นไม้ อันนี้น้องต้นไม้ก็ไปอยู่ไหนแล้วนะ ประทัดที่เตรียมมาก็จุดไม่ติดไฟแช็กจุดไม่ติดนะทุกคน เฮ้ยผมจะกลับมาที่นี่อีกรอบ เดี๋ยวตอนนี้ผมไปขอตามหาตัวน้องต้นไม้ก่อนนะ ผมจะกลับมาที่ตรงนี้ ต้นไม้ ทุกคน เดี๋ยวผมขอไปตามหาตัวน้องต้นไม้ก่อนนะ ไปทุกคน ไว้แค่ไว้เพียงเท่านี้นะ ผมจะกลับมาตามล่ามันอีก ไปทุกคนสวัสดีครับ